กราบสวัสดีพี่น้องครับ พี่น้อง FC สุผู้สุคนครับผม คำมอดพรคุณเดชเพชรบ้านแพงครับพี่น้อง มื้อนี้พบพ้อกันกับช่องคำมอดลำเพลิน Official เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เล่นอยู่ใกล้บ้านครับพี่น้อง เล่นอยู่ใกล้บ้าน แล้วก็ เพิ่นมีวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่แหละครับพี่น้อง ก็ได้มีโอกาสมาเล่นอยู่นี่
ทุกท่านทุกคนอยู่นะจ๊ะ
พี่น้องเด้อนะครับ
น้อยทำน้อยค่อยเป็นค่อยไป คุณโยม
หลวงปู่ใหญ่หรือว่าหลวงปู่คงนะครับ พระครูถาวรชัยวัฒน์ วัดเฟื่อแฝง บ้านหนองปอแดง ตำบลกวางโจน อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิครับพี่น้อง นี่คือบรรยากาศ ที่เก็บ มาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันนะครับพี่น้องครับ
คุณแม่ใจงาม น้องใจดี พี่ใจงาม
คนหลายแล้วเด้พี่น้อง เป็นพื้นปูนครับ แม่นฝนตกก็บ่เฉอะบ่แฉะครับพี่น้อง นี่คือบารมีของหลวงปู่ ที่เพิ่น ผมเชื่อว่าบารมีของหลวงปู่ครับบ่ให้ฝนตกครับ บ่ให้ฝนตก เพราะว่าปกตินะพายุเข้านะครับ จั่งเมื่อคืนนี่เล่นอยู่บ้านหนองพระองค์ก็เล่นไม่ได้นะครับ แต่ว่ามานี่ก็ได้ข่าวว่า มันจะตกทั้งคืนพุ้นละ แต่ว่าด้วยบารมีของหลวงปู่ พระครูถาวรชัยวัฒน์เนี่ยนะครับ หรือหลวงปู่คงของ ลูกศิษย์ลูกหาทุกท่านนะครับ จึงเฮ็ดให้บรรยากาศ มื้อนี้ อยู่ในความเรียบร้อย ปราศจากฟ้าฝนครับพี่น้อง
พัดลมสองสามตัวที่ตั้งอยู่นี่ที่ไปใช้รอด นะครับ บ่แม่นผู้ใดกับผู้
นี่คือความอลังการความยิ่งใหญ่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
เอาโพเลโพเลแม่ไทยอ่ะที่จะหน่อยนี่ก่อน โพเลโพเลเด้อนะครับ ตอนนี้เขาโพเลโพเลเอาเด้อ มาครับ เลขออกมา เลขออกมาครับ
มากันแล้วพี่น้อง
หมอนออกไปอีกแล้วนะครับ
ยังเลย พ่อยุทธอยู่ทางไหนนะ
หมอนก็มี
อ๋อ ตรงนี้
ก็มี 130 ยังไม่ออกเด้อ
น้องเต้ยรอพ่ออยู่นั่นไป
ยังไม่ออก
ครับ
นะครับ
เพิ่นมากันหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ประชาชนรอแต่ผลงานการแสดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ พี่น้องครับ ทีมงานก็พร้อมกันหมดแล้วล่ะนะฮะ
เป็นผ้าห่มไหมนะครับ ลองไปดู ลองดูที่กองเสือนี่
จักหน่อยก็จะได้เช็คซาวด์ครับพี่น้อง
ครับ หมายเลข3ตัว
คนหลายแต่เว้นเลยพี่น้องเอ
เดินเข้ามาครับเดิน้เข้ามาเด้อครับมาตักไข่ตักไข่ครับตักไข่ได้บุญตักไข่ได้กุศลตักแล้วก็มารอรับนะครับ
ย
สิ่งของนะครับทางเจ้าหน้าที่ทางคณะกรรมการของเราจะเดินหารางวัลให้ท่านนะครับรออยู่นะครับเราต้องวิ่งรอใจเย็นๆนะครับ
บารมีของหลวงปู่ทำให้ลูกศิษย์ลูกหาประชาชน เขามากราบ
มาทำบุญร่วมกันตักไข่นะครับได้บุญได้กุศลตักไข่ได้บุญตักไข่ได้กุศล
สรีระของหลวงปู่นะครับอยู่วัด เฟื่อแฝงนะครับ
ทีนี้มาซอยกันนะครับพี่น้องเอ้ยของเรื่องอะไร
บ้านหนองปอแดง
ของขายไข่เด้อที่ไหนเราของในบ้านนี่ว่าเอาไปบ้านให้เจ้าเนี่ย
ตำบลกวางโจรอำเภอภูเขียวจังหวัดนครราช โทษครับ จังหวัด
คณะกรรมการไม่อยากได้ดอกเอามาให้พวกเจ้านั่นแหละก็ได้
ชัยภูมิครับพี่น้องโอ้ยจังใดจังจะไปว่าจังหวัดเจ้าของ
มาตักเอา
จังหวัดโคราช
นะครับมาตักเอามาตักเอา มาอีกแล้วนะครับโอ้ได้มาม่าไปกินเด้อครับได้มาม่าไปกินเลยเวลาฟังลำอยู่
อ่ะพี่น้อง
ครับได้ไปแล้วนะครับมีอะไรเอ่ยตามหาเจอไหมนะครับ ตามหาเจอหรือยังนะครับ เอา เฮียได้รองเท้าแล้วบัดเนี่ยรองเท้าก็ดีกันแล้วเนี่ยใส่เทีย เนาะใส่ไปตัดอ้อยที่รองเท้านะครับถ้าบ่สั้นเกิดเป็นการปี ครับได้ผ้า
ฝากไว้ในเด้อพี่น้องเด้อนะครับกับช่องลำเพลิน Official
โอ้ได้กระเป๋าผ้าพอดีเลยก่อนเนี่ย ใส่ของ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ใส่ของท้ายเลยได้เลยเนี่ย
โปรเดียวกัน ของมันคุณพ่อท่านโดนนะครับผมแนะนำ
ช่องคำ
โอ้
มาก
มอดลำเพลิน Official
ของ มาเลยพากันพามากันตักช่วยกันเอาของนี้ไปได้เสียหลายๆไปแจกกันบ้าน
สวัสดีพ่อคำมอดครับผมนี่นะครับ โอ้ ช่อง
หิมะหิมะได้อีหยังละเจ้าน่ะได้หยัง
มาโดนละติ
โอ้เจ้โอ้วาสนาบอตีตักอีก
พ่อมึงได้หันเนี่ยครับผมหาหมองจอรถมาได้
บ่จมยังผู้เดียวแว่ๆ
ตักอีก คนหลังเพิ่นตักไปเพิ่นเอาเจ้าของไงไปเอาไหมไปเอาไหม
สัญญาณอินเทอร์เน็ตครับผมสัญญาณอินเทอร์เน็ต
บ่ <laughs> สัญญาณบ่ค่อยดี
มื้อนี้อยู่ใต้เขาเนาะ
แม่นบ่
ผู้ใดถูกเบอร์หนึ่ง
ต้องทำใจอยู่ใต้เขา
อ๋อมันอยู่ใกล้เขา
ก็ได้ทำบุญน้ำกันบ่เป็นอย่างครับโมทนาสาธุเด้อนะครับ
จักหน่อย ทีมงานก็
ผู้ใดได้ของน้อยตัก
คือทีมงานน่ะพร้อมหมดแล้วล่ะพี่น้องนะครับพร้อมหมดแล้วล่ะรอแต่
ผู้ใดของใหญ่ผู้ใด ก็ขออนุโมทนาสาธุส่วนบุญส่วนกุศลน้ำกันนี่แหละครับช่วยกันสร้างนะครับวิหารแก้วเนาะ
ถึงเวลาทำการแสดงแล้วก็จะมีคณะกรรมการเล่าขึ้นมาเปิด งานนะครับเหมือน
ช่วยกันสร้างวิหารแก้วนะครับ
ทุกๆครั้งที่ผ่านมา
ทำศรัทธาเชื่อใจแล้วลูกหลานก็ไม่ได้เอาไปทางไหนนะครับเอาไปสร้างนะครับ
แต่วันนี้น่าจะพิเศษสักนิดหนึ่งเพราะว่า วัดนี้เป็นวัดของ
เอาช่วยกันสร้างถือว่านะครับพ่อแม่พี่น้องเขาครับได้มาสร้างบุญสร้างกุศล
หลวงพ่อพระเกจิ นะฮะ
ซื้อเครื่องสัญญาณคือทีมไร
กันนะครับ โอ้ ผู้ใดเนาะได้เสื้อปะเนี่ย
เดี๋ยวผมมีทุนสำรองครับพี่น้องครับตอนนี้ซื้อลาเตอร์
เราจะโจได้เสื้อสีสวยๆด้วยนะครับนั่นนี่น่ะเสื้ออีหยังน่ะเพื่อนน่ะ
9,700ครับพี่น้องครับผมลาเตอร์ ของบอสนะครับพี่น้อง
เสื้อน้ำอ่ะ
ตอนนี้ใส่อยู่ตอนนี้นะครับ ต้องเอาโปรนี่ไปจำกัดเอฟแมนครับตอนนี้ก็ใส่พอจำกัดครับพี่น้อง
แม่นบ่
นุ่งบ่เป็นก็ไปให้นางรำเขานุ่งโลด
บ่มีหม่องว่างเลยตัวนี้ปูสาด
เมื่อพวกเขามักใส่ฟ้อนตัวนั้นแจกให้ดี
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
นะครับแจกได้ยังไงก็เอานะครับเด้อครับ
มาฮอดแต่โดนแล้วบ่
เล่เข้ามาครับเล่เข้ามานะครับ
สวัสดีครับ บ่แล้วหัวก็มาแต่บ้าน
ไผ่การกุศลนะครับ
หัวก็มาเมื่อกี้นี่ไหมบ่ตกบ่ตก
ไผ่การกุศลนะครับ
ข้อยก็อยู่ในชุด
เข้ามาเด้อครับเล่เข้ามาเล่เข้ามาของเรายังเหลืออยู่เยอะนะครับ
ไม่หยังล่ะ สิเหยียบมันเด้เนาะ
ของรางวัลเราเหลืออยู่เยอะนะครับยังรอถ่าพ่อแม่พี่น้องมาเก็บเอาอยู่นะครับของรางวัลน่ะ
เอาไปโพดว่าติ สวัสดีครับสวัสดีครับ แซ่บบ่
นะครับยังไม่ได้เบิดนะครับ
เด้อ
ขณะนี้นะครับพี่น้องก็เริ่มทยอยเข้ามาแล้วครับ FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลั่งไหลเข้ามาแล้วนะครับมาเยอะนะครับ
ประชาชนหลายหลายครับพี่น้องครับมากันหลายอยู่
มาจากทางไกลเนาะได้ยินข่าว
จ้าเอาเลยครับเอาเลยขอบคุณมากครับ
มาจากทางไกลมาเช่าบ้านเช่าห้องล้อทาเนาะจากเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงน่ะ ถ้าตัวครับ FC เพิ่นน่ะมาคักมาแต่ทางไกลพุ่นล่ะ
ฮะ ไม่ได้ไลฟ์สด
แต่ว่าบอนจอดรถนี่บ่มีนะครับเด้ออย่าแล่นลงให้นะเด้อบ่ได้มาขึ้นซอยเด้ นะครับจอดนำทางกันล่ะแต่ว่าให้เพิ่นไปได้นะครับ
นี่นะครับ
ท่านผู้ใดบ้านใกล้กับว่าเป็นตาเอารถมาดอกผู้ใดจอดไว้แถวบ้านสงวนพุ่นล่ะ
ช่วงนี้พี่น้องครับผมอยากทำความเข้าใจกับพี่กับน้องครับเป็นช่วงหน้าฝนกัน
นะครับย่างมาเอา
เรื่องลำโพงนะครับแล้วก็ไฟนะครับพี่น้องครับอาจจะ
มาจากไหนเนาะตุ๊กติ๊กพันธิพาเราได้บ่ได้ผู้ใดที่รางวัลที่หนึ่ง
เต็มที่บ่เต็มที่บางพื้นที่เนาะนะครับผมมันก็มีอาการซ่อมแซม
ได้มาแล้วโอ้ยโชคแล้วเรามาไปกิน
ก็จังมื้อนี้นะครับผมพี่น้องภูเขียวครับผมมื้อนี้นะครับผมซ่อมแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
เพิ่นรายงานข่าวพี่น้องเพิ่นรายงานข่าว
กินน้ำพูน
ทีมซ่อมแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมมีทั้งหมดนะครับผมมีเอาลงมาทั้งหมดนะครับพี่น้องครับผมตอนนี้ก็กำลังทำจอ
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
เลขออกมาครับเลขออกมานะครับรอคิวกันหน่อยนะครับเมื่อยพุ่นละครับ
ครับพี่น้องครับจักหน่อยนึงนี่ก็
ไม่บ่ทันว่างครับรอจักหน้อยนะครับไม่บ่ทันว่าง
สิได้ฝากช่องกับพี่กับน้องนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
ครับ
Subscribe นะครับกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นย่อยเป็นย่องที่หลายนะครับแล้วก็รอคิวกันหน่อยนะครับไม่บ่ได้ครบคนนะครับ
กดไลค์กดแชร์กับคำมอดพรกุลเดชครับกับช่อง คำมอดลำเพลิน Official เด้อพี่น้องเด้อนะครับขอบคุณมากมาย
เราจะได้ของใหญ่ก็ใจเย็น
สำหรับการติดตามของพี่ของน้องครับจักหน่อยจังจะได้พ้อกันด้านหน้าเวทีนะครับ
เสียคุณแม่มาจากท้องเราใส่ของไม่ใช่หรอตัดก็ได้ไม่ท้อง
ย้ำอีกจักเทื่อนึงครับมื้อนี้เล่นอยู่ที่
โอ้นั่นแหละครับได้บุญได้กุศลหลายได้บุญกลับบ้านนะครับได้บุญหลาย
วัด เฟื่อแฝงนะครับ
ได้บุญกลับบ้านอยู่แล้ว
ตำบลกวางโจนอำเภอภูเขียวจังหวัด
เดี๋ยวจะรออีหลา นอกนั้นเขาบ่อยากเบิ่งดอกว่าซั่น
ชัยภูมิครับพี่น้องครับอ่ะ จักหน่อยจังพอกันเด้อพี่น้องเด้อกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงอ้าวพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
นะครับเด้อนะครับเด้อเข้ามาเข้ามานะครับมาจาก